สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาท่านผู้ชมมา เที่ยวงานนะ เทศกาล เล่าขาน ตำนานเมืองลุงนะ เปิดฉากมาก็เขากำลังฉายหนังตะลุงกันอยู่เลยนะท่านผู้ชม นะครับ ผมไปเดิน เซอร์เวย์มาก่อนหน้านี้ละ นะครับ ก็ต้อง อ่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่า ถ้าท่านผู้ชมมางานเนี้ย ท่านผู้ชมจะได้อะไรบ้าง นะครับ คือหนึ่งท่านผู้ชมจะได้ รู้ นะครับตำนาน นะครับ หนังตะลุงนะครับ ว่ามีที่มายังไง นะครับ แล้วก็ ใช้อะไรในการทำตัวหนังตะลุงเขียนสียังไงนะครับสองการทำกระจูด นะท่านผู้ชม การทำกระจูดเนี่ยทำยังไง นะครับ แล้วก็สามการทำผ้าบาติก นะครับ บาติกของทางใต้เนี่ย นะครับเขาทำกันยังไง นะครับ และก็สี่ อาหารพื้นเมืองของทางใต้เนี่ย เขามีอะไร นะครับ แล้วก็ห้า ลูกปัด ที่ ติดชุดโนราเนี่ยเขามีวิธีการทำยังไงนะครับท่านผู้ชม ส่วนผมเนี่ย ผมจะขอพาท่านผู้ชมรีวิวรวมๆแล้วกันนะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยถ้าท่านผู้ชมท่านใดว่างแวะมาก็ มาเที่ยวได้นะครับ งานนี้มีวันที่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับท่านผู้ชม นะครับอ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าข้างล่าง มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็คนก็จะเยอะนิดนึงเพราะวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะ นะครับ ก็ บรรยากาศจำลองเมือง สมัย โบราณมาเลยนะครับ ก็คือเป็นวิถีชีวิตแบบ ริมเลนะ มีจากมีอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ไปดู history ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมจะได้ นี่ แปดจุดนะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี หลานใต้คลองปากประ วัดเขาอ้อ สาธิตแกะหนังตะลุง ลานการแสดง สาธิตการทำผ้าบาติก สาธิตจักสานกระจูด และจำลองวิถีชาวเลนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้เนาะ
รอที่ตาย
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไป ดูผ้าบาติกก่อนนะครับ เนี่ยเป็นเรือนผ้าบาติก ท่านผู้ชม ผ้าบาติกเนี่ยเขาว่ามาจาก อินโดนีเซียนะ เริ่มแรกเลยท่านผู้ชมเขาก็จะมีการเขียน นะมีเขียน ผ้าบาติก เขาจะใช้เทียนกั้นก่อนแล้วก็เขียนนะครับท่านผู้ชม
ว่าแต่ว่าเราไปได้ เคยน้อยอยู่ติดตามมาจุดป่ายิ่งมาพอได้พอ
เขาก็จะมีกำลังฉายหนังตะลุงกันเลย
ถ้ากว่าติดตามหาเจ้ากว่ายิ่งไม่พบเราไก่ไม่ล่องเมื่อ
นะท่านผู้ชม
เราเป็นทหารเอกเรียบเรารักษา เจ้านายไว้ไม่ได้
นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพารีวิว
เรากลับไปกัน ไม่มีหน้าที่จะไปพูดไปเลย ไม่มีคำที่จะไปตอบไปแก้ตัวถ้าไม่มี
อ่ะไป
เจ้ายิ่งก็มาพบเราก็ไม่พบ
นะครับ
เออแต่เดียวกับผมนะ รอเออเรารู้กันว่า
อ่า
ถ้าไม่มีคำปฏิยิ่ง
ก็จะมี อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูโซนหนังตะลุงก่อน
ว่าหัวใจของคุณ
นะท่านผู้ชม นะครับ ไปดูโซนหนังตะลุงก่อน
เราที่ตามมาเรียกว่าผมได้ เราดันร้อนคนหน้าคนกับใจ
ก็คือ
ทำไมบอกแต่ไม่รอบนี่เออแต่ว่า
โซนหนังตะลุง
ลมลงโลกโลกมันมุ่ง
เขาตอกหนังนะอันหนัง
ชีวิต
อันนี้เป็นหนังแท้ๆนะท่านผู้ชม
เราวันนึง
นะครับ
เราจะต้องบอกกัน
อืม นี่โซนหนังแท้
เรามุ่งมานะไป
ๆนี่
อ่ะเรื่องไรมันเลยไปไป
ใช้หนัง หนังเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหนัง
มายิ่งหมอพอแกกันหม้อมันไป
เขาที่ที่เขาใช้กันนะครับ มันหนังวัวกับหนังควายนะท่านผู้ชม
ว่าทุก
เพราะว่าหนังสองชนิดเนี่ยมันจะใส
อะไรนุ่มๆได้
นะครับเวลาเขียนลายแล้วมันก็จะสวยงามนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นหนัง หนังสัตว์อย่างอื่นเนี่ยมันจะไม่ใส เวลาเขียนลายเขียนอะไรมันก็จะ ไม่สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้มีคนจองแล้วนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะท่านผู้ชมนะครับ เป็นงานหนังวัวแกะสลักลงทองแท้นะท่านผู้ชม นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดู กระจูดนะ อันนี้กระจูดทำมือนะท่านผู้ชม นะครับ กระจูดทำมือ นะครับ เป็นกระจูดเนี่ยมันมันก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม มันก็คือต้นต้นกกของบ้านเราไม่ใช่นะ ตอนเขาบอกว่าเหมือนต้นกกไม่ใช่นะท่านผู้ชม อันนี้คือต้นต้นกระจูดเนี่ย ที่เขาเอามาถักนะท่านผู้ชมนะครับ ใช่ไหม ผมขอจับหน่อย ใช่ อืม เนี่ยแต่เขาก็จะเอาต้นกระจูดเนี่ยมาผ่า นะครับ ผ่าแล้วก็เอามาทำเป็นอย่างนี้นะครับ มาสานนะท่านผู้ชม นะครับ เอามาสาน นะครับ เอามาสานเป็น เป็น เป็นกระเป๋า ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ อันนี้คือต้นกระจูดใช่ไหม อ๋อ ก็คือที่เอามาสานนี่ใช่ไหมครับ อ๋อ ใช่ใช่แล้วท่านผู้ชม นะครับ อันนี้คือต้นต้นกระจูดที่เขาเอาเอามาสานเป็น เป็นกระเป๋า อันนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะเป็น เป็น เป็นสินค้าเศรษฐกิจเลยนะครับ ของ ของทางใต้เนาะนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ประวัติ หนังตะลุงนะ เนี่ยครับ ก็จะมีบอกว่าหนังตะลุงบินที่มายังไง นะครับ ก็คือคร่าวๆคือหนังตะลุงเนี่ยท่านผู้ชม เท่าที่ผมศึกษามานะ ก็คือประวัติการ การ ประวัติการ บันทึกเนี่ยไม่มีนะท่านผู้ชม ไอ้ที่มาจริงๆเนี่ยก็คือเป็น มีการจดบันทึกแล้วก็แสดงหน้าพระที่นั่งเนี่ยก็คือในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้า นะครับ ก็คือเขาบอกว่า หนังตะลุงเนี่ยมันเป็น เป็น เป็น หลักฐานในการจดบันทึก อย่างหนึ่งของ ของ ของวัฒนธรรมทางใต้นะครับ เพราะสมัยเริ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นการ ตอกหนังเป็นรามเกียรติ์นะ เป็นตัวรามเกียรติ์นะครับ ช่วงหลังมาก็มีวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงยังไง มีมงกุฎไม่มีมงกุฎต่อมาก็เป็นชาวบ้านเป็นชาวเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนการจดบันทึก แต่การจดบันทึกโดยการตอกออกเป็นหนังนะ ท่านผู้ชมนะครับ โนราก็เหมือนกัน โนราเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของชาวพัทลุงนะครับ เริ่มแรกเลยชาวพัทลุงเป็นคนในนี่นะท่านผู้ชม นะครับ ก็ เชื่อกันว่าเกิดครั้งแรกเนี่ยนะหัวเมืองพัทลุงนะครับ ก่อนสมัยศรีวิชัยนะ ก่อนที่จะเริ่มแพร่ขยายไปยังหัวเมืองต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าจุดเริ่มแรกเนี่ยอยู่ที่พัทลุงนะครับ ก็จะมีเอกชัยศรีวิชัยอ่ะที่ว่า เอา ของโนราเนี่ยไปประกอบในการ ในการ ร้องเพลงนะ ในการแสดงนะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ ที่ ที่น่าศึกษา อันนี้เป็นคลองปากแปะ ปากปะนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ของ ของ ของทางใต้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ ทีนี้อาหารเนี่ย อาหารเนี่ยมันก็จะมีอาหารที่เป็น นะครับ เป็น อาหารที่ ส่วนมากจะเป็นอาหารทางใต้นะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นการตากปลานะ แบบว่าหน้าชาวชายทะเลเลยนะครับ จำลองมานะท่านผู้ชม นะครับ อ่ะ ไป ทีนี้ก็อาหารเนี่ยมันก็จะมี อาหารร่วมแสดงด้วยนะครับ อ่า โซนเนี้ยจะเป็นอาหารร่วมแสดงนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นอาหารร่วมแสดงของ ของ ของร่วมเข้าแสดงแต่อาหารทางใต้จริง เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ผมพา พารีวิวรวมๆก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมออกนี้แล้วกันนะครับ ก็ ก็จะมีเนี่ยฮะ มี มีผม ผมรีวิวรวมๆแล้วกัน เพราะโซนเนี้ยมันจะไม่ใช่โซนอาหารใต้ แต่ว่ามันก็จะมีอาหารร่วมแสดงนะ ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีทั้งโซนยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ก็จะมีอาหารร่วมแสดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็มีขนมไทยอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ผมพาเข้าด้านในดีกว่า เพราะว่าเมื่อ เมื่อสักครู่นี้คนเยอะ เพราะว่าเดินติดนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ขนมไทยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นร่วม ร่วมแสดงอะ ถ้าอาหารใต้จริงๆจะอยู่ทางโน้นนะครับ อยู่อีกโซนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ อันนี้ อ่ะ เนี่ยครับ ก็จะมีนะครับ อาหารมีพวกเนี้ยร่วมแสดงนะครับ น้ำใจวุ้นกะทิอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลานกิจกรรมใหญ่ไง มันก็เลยดึงในส่วนอื่นมาด้วยนะครับ ส่วนเนี้ยผมไม่ขอลงดีเทลแล้วกันนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นอาหารภาคกลางทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดเดินมา ก็สามารถหาซื้อกินได้นะครับ เพราะว่าก็มีทั่วไปผลไม้ทุเรียนนะครับ นะครับ ก็จะมีให้เลือกชมเลือกทานนะท่านผู้ชมนะครับ
สี่สิบโต๊ะอาทิ้ง
นะครับ มันก็เหมือนหม้อแกงแล้วทั่วไปนะท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวอาหารทางใต้แล้วกันนะครับ ก็จะมีคนมาซื้อใช้สอยเยอะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ามีให้ทานเยอะนะครับ เหมือนหมึกอย่างเงี้ยนะครับ หมึกรสเด็ดอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีให้ทานเยอะอย่างเงี้ย ดูน่าทานนะครับ ก็จะมีผ้านะครับ ผ้าบาติกอันเนี้ยเป็นผ้าบาติกทางใต้ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นผ้าบาติกนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นผ้าพิมพ์อ่ะ ไม่ใช่ผ้าเขียน ถ้าผ้าเขียนจริงๆอ่ะราคาจะโอ้โหสูงท่านผู้ชม เพราะมันเป็นงาน handmade นะครับ อ่ะ ผมก็พารีวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกของเอกชัยศรีวิชัยเหมือนที่ผมบอกอ่ะ เขาจะมาขายนะ แต่ว่าเขาจะเป็นแบรนด์เนมละ เขาจะมี เขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นแบรนด์เนมละนะครับ เขาจะมีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็พยายามสร้างแบรนด์นะครับ เพราะว่ามีชื่อเสียงแล้วท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็จะมีอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีเด็ดทอด นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับก็จะเป็น มาร่วมนะครับ ท่านผู้ชม อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาดูเทิดสิริมงคลจังหวัดพัทลุงก็เนี่ย โนราที่ผมบอกท่านผู้ชมไปอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็จะมีมุกอันนี้เป็นลูกปัดนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นลูกปัด นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของของชุดโนราเนี่ยที่เขาใช้ลูกปัดนะท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมก็จะมีขายให้นะครับ อันนี้เขาเรียกลูกปัด โนรานะครับ นะครับ ก็จะมีรองเท้า ผ้าปาเต๊ะเนี่ย อันนี้จะเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็เป็น แบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงนะท่านผู้ชม นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรองเท้านะ นะครับ ก็มีการออกแบบนะ มีมันไม่ได้เป็นล้าหลังเหมือนสมัยโบราณแล้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านใดว่าง ก็แวะมาได้นะครับ ได้ทั้งความบันเทิง ได้ทั้ง ความรู้นะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็น ไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ อันเนี้ยอันนี้จะเป็นของของของ ของอาหารทางใต้เลยก็คือยำสูตรพัทลุง
ยินดีต้อนรับลูกค้าที่เดินไปเดินมาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็
นะครับ เนี่ยยำสูตรพัทลุงเลยนะท่านผู้ชม
มาถึงรอบที่สามของการแสดงหนังตะลุงและก็มโนรานะครับตอนนี้ครับเราอยู่ในงานเล่าขาน
นะครับก็จะเป็น นี่ นะครับท่านผู้ชม ก็ เนาะ ถือว่า
ตำนานเมืองลุงนะครับ
นะครับก็จะม
ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงยี่สิบแปดพฤษภาคม
ี ปลาดุกบ้านชุมพลอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยคือเป็นเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้เลยท่านผู้ชม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับที่ซีคอนบางแคหอสิบเอ็ดนี่นะครับ
นะครับ นะครับ ก็จะมี
งานนี้ครับทุกท่านจะได้เห็น
ให้เลือกซื้อหานะท่านผู้ชมนะครับ
เลวิถีชีวิตของชาวใต้ นะครับไหว้พระดังเมืองลุงปูผ้าปะเต๊ะ
นะครับ นี่ นะครับท่านผู้ชมอ่านะครับ
ชุดโนรา ซึ่งสัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิต
ก็ บ้านนะครับวิถีชาวเลอย่างเงี้ยครับ
ประเพณีความเชื่อ ความศรัทธาของชาวพัทลุงนะครับก็คืองานที่ได้ทำการแสดงทุกๆวัน
การทำบ้านนะ อยู่กันยังไงนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย
นะครับ
ก็จะมีให้ศึกษานะว่าวอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม
ทางวันตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา
นะครับ
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ถือว่าเป็น
เริ่มด้วยจากการแสดงจากนั่งคณะ
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความบันเทิงนะครับท่านผู้ชมมานะ
นั่งเรือวาอุซาตุนะครับเป็นนักคณะมาจากจังหวัดพัทลุง
อันนี้ก็กุ้งหวานแม่สมนึก
ก็มีคือเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทาน
นะ เนี่ยก็จะเป็นอาหารทาง
ขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ทะเลหมดเลยทางใต้หมดเลยนะท่านผู้ชม
นะครับในนามประเพณีพื้นบ้านเดือนสิบ
นะครับปลาทูต้มเค็มอย่างเงี้ยครับ
นะครับ
นะครับสูตรเมืองลุงอย่างเงี้ย
และก็การแสดงที่ต่อไปก็คือการแสดงมโนราที่ได้รับขึ้นการ
นะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าเป็น
จดขึ้นเป็นทะเบียน มรดกโลกทางวัฒนธรรม
เอกลักษณ์ของของ
ทางภูมิปัญญานะครับ
ของ ทาง
วัฒนธรรมที่จะออกไม่ได้
ภาคใต้เนะ ก็คือ
นะเป็นการอยู่ในโก้นะครับ
ศูนย์กลางก็คือ
การแสดงต่อไปก็คือระบำสุนารีนะครับคือการผสมผสานระหว่าง
พัทลุงนะเป็นที่ตั้งนะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าเป็น
มโนราและก็การแสดง
เอกลักษณ์เลย
พื้นเมืองของประเทศมาเลเซีย
นะครับแล้วก็งานนี้ก็
ในช่วงทำนองดนตรีแบบฉบับมาลายูนะครับ
ถือว่าจำลองเมืองมาเลย นะท่านผู้ชม
ก็ทำให้การแสดงชุดนี้มีความสมบูรณ์แบบ
นะครับ จำลองเมือง
มากขึ้นนะครับการแสดง
จำลองเมืองมาเลยนะครับท่านผู้ชม
ที่ ห้านะครับการแสดงที่สี่นะครับก็คือศิลปะการแสดงระบำพื้นเมือง
นะครับ ก็ถือว่าเป็น
ของวัฒนธรรมรวมทางภาคใต้
อีก
ในประเทศมาเลเซียนั่นก็คือ ลาบูซี
เทศกาลหนึ่งหรือกิจกรรมหนึ่งที่สร้างขึ้นมา
ของใต้ของประเทศอินโดนีเซียนะครับ
นะครับถือว่า
ที่ใช้ เป็นโครงสร้าง
มีความ
ทางของอารักษ์ ให้ความ
เป็นเอกลักษณ์แล้วก็
นา ความไพเราะลักษณะลีลาอารักษ์อ่อนช้อย
สืบ ทอด วัฒนธรรมของไทยทางภาคใต้นะครับแล้วก
การแสดงที่ห้านะครับคือการแสดง
็
อักษรีมายานะครั้บเป็น
ทำให ผู้คนได้รับรู้ได้ศึกษาของความวัฒนธรรมความเป็นไทยนะ
การแสดง สร้างสรรค์ในช่วงการแสดงโลกสมัยที่ในจังหวะดนตรีแบบผสมผสาน
ท่านผู้ชม นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอ
รวดเร็ว และความ ไปประกอบด้วยความเป็นอยู่ทางวัฒนธรรมทางใต้ด้วยนะครับ
จบรีวิว นะครับ เล่าขานตำนานเมืองลุง
ก็การแสดงที่หกนะครับคือการแสดง
ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมส่วนคลิปนี้ก็ขอจบ
ดนตรีโฟกซอง ของภาคใต้นะครับจากศิลปินชาวใต้นะครับคือคุณโน้ตวมุต
เพียงเท่านี้ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม